สวัสดีครับผมบูจเด็ดครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลวัดพริกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำครับ ใครมายืนหล่อๆตรงนี้กันบ้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกำนันสันเจริญสุขรุ่งเรืองครับ
ครับอ่ะทางนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมประดิษฐ์พิยเดชเกตแขครับ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับผู้ใหญ่วิภาพรเกียรติอ่วมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลวัดพริกค่ะ
ครับพื้นที่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่หมู่อะไรนะครับ
หมู่หกแล้วก็หมู่เจ็ด
หมู่หกกับหมู่เจ็ดนะครับ
นะครับ แล้วก็
อ่า อย่างเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
น้ำน้ำท่วมเนื่องจากฝนตกเยอะนะครับทำให้การระบายของน้ำไม่ทันนะครับทำให้กระให้เกิดน้ำท่วม แล้วก็เราก็ได้ประสานทางนายกมนชัยวิวัฒนาถนะครับ
อืม
ขอสนับสนุนเครื่องจักร แต่ให้ทางอบตพริกสนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ท่านนายกมนชัยก็รับปากสั่งการโดยด่วนนะครับ เลยลดมาเมื่อเช้านี้นะครับ
โอ้
ได้ประสานเมื่อวาน
เมื่อวานเมื่อเช้ารถมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม ฝนเริ่มตกประมาณตีหนึ่ง ตกค่อนข้างหนัก แล้วก็ตอนนี้ทางเรารู้ว่าน้ำเริ่มเยอะระบายไม่ทันในประมาณตีสี่
ประมาณตีสี่
ก็มีเรื่องน่ารักน่ารักครับ ทางทางพี่ผู้ใหญ่ก็นำเครื่องสูบน้ำมาสูบ ที่สำคัญคือเครื่องสูบน้ำเราอาจจะมาปริมาณไม่เยอะพอ ชาวบ้านเอามาร่วมด้วย
ใช่ชาวบ้านมาร่วมกัน
ครับ ก็มีชาวบ้านในหมู่หกหมู่เจ็ดเอาเครื่องสูบน้ำมาช่วยด้วยนะครับเบ็ดเสร็จกี่ตัวครับนะที่สูบมา
ประมาณสิบถึงสิบห้าตัว
สิบถึงสิบห้าตัวก็สูบตลอดเลยตั้งแต่เมื่อคืนปัจจุบันนี้ก็ยังสูบอยู่
สูบตลอด ใช่ ตอนนี้ก็ยังสูบอยู่
และปริมาณน้ำตอนนี้ข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็ปริมาณน้ำเริ่มเริ่มเริ่มทรงตัวแล้วให้เริ่มแห้งแล้ว
เริ่มแห้ง
ใช่
คาดว่าถ้าไม่มีฝนตกมาอีกเนี่ย วันนี้เรียบร้อยไหมครับ
ก็น่าจะแห้งวันนี้อ่า
น่าจะแห้งนะครับ
ก็แต่เราก็ยังจะสูบต่อไป
ครับ
สูบจนกว่าจะแห้งทั้งหมด
ครับก็คือเรายังเฝ้าระวังเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็ที่ยังสูบต่อเนี่ยเพื่อให้ดินที่มันอุ้มน้ำอยู่มันแห้งให้เยอะที่สุด
อ่าใช่
เพราะเราเกรงว่าจะมีมวลน้ำมาอีกนะครับ
ถ้าถ้าถ้าน้ำมามันจะได้ไม่เยอะมาก เราจะได้สูบต่อเนื่องทันออกมาอีก
อืมวันเนี้ยครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ครับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องนะครับโซนหมู่หกหมู่เจ็ดก็ทางผู้นำนะครับกำนันผู้ใหญ่แล้วก็ทางอดีตผู้ใหญ่นะครับดำเนินการนะครับ
นี่ อ่า
เฝ้าระวังแล้วก็คอยประสานงานทางส่วนของท่านนายกไม่ว่าจะเป็นนายกมนชัยนะครับ แล้วก็นายกอบตวัดพริกนะครับ ที่ประสานงานเข้ามาด้วยกันเพื่อแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจได้ครับ ตรงนี้เราจะดำเนินการแก้ไขไปให้ได้ครับ
สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ท่านนายกมนชัยวิวัฒนาถนะครับ แล้วก็ท่านนายกจรัญห้วยนุ้ยที่สนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงราขาดไม่ได้จริงก็คือสสรูปหล่อของเรานะครับ
อ๋อ
ที่ลงพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่ไม่ทอดทิ้งประชาชน
ต้องขอขอบคุณท่านนายกมนชัย ท่านนายกจรันนะครับ ท่านกำนันนะครับ ท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านอดีตผู้ใหญ่ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทุกๆคนนะครับ ที่ดูแลตำบลวัดพริกอยู่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะทางหมู่หกหมู่เจ็ดที่พี่ผู้ใหญ่ลุยแต่เมื่อคืนนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ